อ่ะเราเป็นไงบ้างอ่ะ อ๋ออ่ะเป็นไงบ้างวันนี้
ก็เต็มที่เต็มที่
บอกพี่หน่อย ฮะ
เต็มที่แล้ว
โอ้โหเบียดไปเบียดมานะ พาเพชรเอกเบียดไปเบียดมาใช่ไหม
ครับ แล้วเขาได้ใหญ่เขาใหญ่ด้วย
อ๋อได้ใหญ่ด้วยใช่ไหม น้ำหนักเป็นไงบ้าง
ก็ผมมาเมื่อเช้าผมมาร้อยสิบหกครับ
เราอ่ะ
เรามาพอดีพิกัด
พิกัดเท่าไหร่
ร้อยสิบสามก็ตอนแรกร้อยสิบสองตอนนี้เขาโตมาขออีกปอนด์หนึ่งเป็นร้อยสิบสาม
อ๋อ อ่า
เมื่อเช้าเขามาร้อยสิบ
เอ้า
แล้วเขาวิ่งได้ เขาวิ่งลงไปประมาณปอนด์หนึ่ง
อ๋อ
แล้วก็ ไม่
แล้วก็ก็ขอน้ำหนักไป ก็ ก็ไหนๆก็มาแล้วก็ชกเนาะ
ใช่ครับ
โอ้โหแต่ว่าสามยกเพิ่มมาเลยเรา ทำไม่ดีถือว่าทำไม่ดีนะเพชรเอกใช่ไหม
แล้ว แล้วสี่เราถอยไปหน่อย
เออยกสี่ถอยมาหน่อยแล้วก็ไปโดนอาวุธเขา
ต้านต้านไม่ไหวด้วย
อ๋อสองยกท้ายตั้งไม่ไหวนะฮะ
ใช่
โอ้โหพอใจไหมเนี่ย
ก็ ถ้าน้ำหนักเท่าเท่ากันก็
น้ำหนักเท่ากันพิกัดเท่าไหร่เอาเท่าไหร่
ร้อยสิบสามก็ได้ครับ
ร้อยสามเห็นว่าจะเจอกับสุวรรณพัฒน์ยังไง
กับ เพชรปีชาครับตอนแรก
เอาเหรอ เจอใครใครต่อไป
ไปต่อไปใครไม่รู้เหมือนกันครับ
ไม่แน่ใจนะเอาเพชรเอกเอาฝากแฟนมาติดตามหน่อยเอา
ก็ขอโทษ หัวหน้าค่ายแล้วก็ เอฟ ซี ทุกคนครับก็เต็มที่แล้วครับ
เอาล่ะครับน้องเต็มที่แล้วครับผมพอดีวันนี้ก็ โดน เบียดไปท้ายเกมบ้างเอาใหม่นะเป็นกำลังใจให้ครับ